สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Channel LensFishing นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สะพานนครพิงค์เหมือนเดิมนะครับ หมายเก่าที่เราเคยมาตกนะครับ รอบก่อนแล้วเราได้ตะโกกไปหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ผมเตรียมไส้เดือนมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวอะไรนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้หาหมายลงก่อนนะครับ วันนี้นักตกปลาเยอะมากนะครับ มีนานาเขามาตกเยอะมาก แต่ว่า ก็ยังบอกเงียบๆนะครับ แต่เมื่อกี้ก็เห็นได้ตะโกกขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ วันนี้เรามาล่าปลาดุกกันนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหมนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นแหละครับ น้ำลงเยอะมากครับตอนนี้ ตรงที่เราตกงวดก่อนนี่คือตื้นมากเลยครับ ประมาณไม่ถึงเมตรครับ ไม่น่าละปลาไม่ค่อยกินครับ เราเป็นเลนด้วย โอเคครับ เดี๋ยวลองวันนี้ดูครับ ชุดสายหน้าที่เราจะเล่นวันนี้นะครับ จะเป็นเบ็ดดวงเดียวนะครับ ตะกั่วหนึ่งลูก ลูกไม่ต้องใหญ่มากนะครับ พอให้ประคองไว้เฉย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ตามด้วยดวงเบ็ดนะครับ ที่เราทำมา ความยาวชิ่งตัวนี้ประมาณ คืบหนึ่งครับ คืบถึงสองคืบนะครับ เบ็ดผมใช้ประมาณชินุเบอร์สองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับไปนะครับ ดูสถานการณ์ก่อน เกี่ยวไส้เดือนนะครับวันนี้ โอเคครับผมไปลุยเลยครับ นี่จะเป็นไส้เดือนนะครับ ที่ผมไปซื้อมาจากร้านนะครับ ยี่สิบบาทนะครับถุงหนึ่ง พอเล่นอยู่ครับ เอาตัวประมาณนี้เกี่ยวนะครับ เคลเคลมาดูกันในตัวอะไรไหมวันนี้ นี่ครับผมจะทิ้งหางมันไว้นิดนึงนะครับ ที่ผมใช้สายหน้ายาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นมันเป็นโคลนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะจมไปเยอะไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปลองตีกันเลย ตอนนี้ผมได้ตีไว้หนึ่งคันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบต่ออีกห้าคันนะครับ เดี๋ยวจะ ตีตะกร้อสักสองคันอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นไส้เดือน อีกสี่คันนะครับผม มีตัวมาดึงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ สายหย่อนหวบลงเลยนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรดึง โอเค อาการมาไวครับวันนี้ เมื่อกี้มีตัวมาดึงไปแล้วนะครับ วัดเบ้าไปหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ โอ้ย ตะกร้อวันนี้เราก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ตะกร้อวิ่งนะครับ แต่วันนี้ผมทำชิ่งมานะครับ โอเคครับ น่าจะไม่จมดินละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลากินละ มีอาการแล้วนะครับ เมื่อกี้คันที่สาม ดึงยึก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  เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนแล้วกันครับ รอมันกินลึกๆแล้วกัน สำหรับเหยื่อที่จะใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นลำหมักมารอบนี้ หมักเปรี้ยวๆเลยครับ นะครับ มาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะกินไหม ไม่ติดเหรอวะ แตกแล้วครับตัวแรก ไส้เดือนเต็มปาก โอ้หลุดไปแล้ว เห็นนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อลงไปใหม่นะครับ เริ่มมีอาการแล้วเย็นๆตีไปกลางแม่น้ำเลยนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวแรกครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ หน้าปลาดุกนะครับตัวนี้ ปลาดุกจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาครับ นี่นะครับ ตัววันนี้ครับตัวแรก ปลดล็อกแล้วครับวันนี้ เห็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันหนักกี่ขีด ตัวนี้ ครึ่งโลนะครับห้าขีด เห็นนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับวันนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่านาเขาได้ปลาอะไรกันนะครับปลาอะไรครับนะ
ปลาดุกครับ
ปลาดุก <laughs> ผม
ทั้งวันแล้วครับเพิ่งได้สองตัวเลย
โอ้ผมผมก็เพิ่งได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยครับ
ตัวใหญ่แล้ว
ห้าขีดครับเมื่อกี้
ห้าขีด
ครับผม
ไม่เกินนี้เนาะ
ครับผมมีแต่
ห้าหกขีด
ไซส์นี้ประมาณนี้แหละครับ
ไซส์ใหญ่มันออกหัวนะแต่มันไม่ยอมกิน
ใช่ครับ
มันออกเข้าเหมือนกันนะเข้าเข้า
อันนี้มันก็ดึงดึงทั้งวันเลยครับดึงดึงตึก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 มัน
เออ ผม ผมก็ดึงนะมัน
แต่ว่าวัดวัดไม่ติดเลย
ที่ปลามันจะออกไงแต่
อืมมัน
ให้รัวให้
เมื่อกี้ลอกลั่นไปสองสามที
โอ้ตัวใหญ่นะ
ลากปื๊ดไป
โอ้
แต่ก็วัดไม่ติดนะไม่รู้ทำไม <laughs> แต่ก็ยังดีครับช่วงนี้ยังมีอาการอยู่
เพราะอากาศมันเย็นปลามันจะออก
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าแดด
แต่ว่าไส้เดือนมันเข้าดีนะ
เข้าดีใช่ไหมครับ
เข้าดีเข้าดี
อืมครับอันนี้ใช้อะไรครับ
ผมไปจิ้งหรีด
จิ้งหรีด โอ้ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปตีเหยื่อชุดต่อไปดูนะครับ มาดูกันนะครับไส้เดือนตัวสุดท้ายแล้วมันยิกทั้งวันเลยครับวันนี้แต่วัดไม่ติดตัวที่ได้ก็ได้จากเบ็ดเบอร์ห้านะครับ ถ้าใครจะมาลงนี่ก็แนะนำเบ็ดดวงใหญ่ๆนิดนึงนะครับปลาเล็กกวนเยอะมากตอนนี้ แล้วผมจะเกี่ยวเป็นพวงลงไปเลยนะครับ ถ้ามันกินก็ ฮุบเข้าไป โอเคครับไปตีกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวผม คลิปนี้ขออนุญาตเอาปลาไปให้ น้านักตกปลานะครับพอดีครัวที่บ้านผม อ่าไม่ค่อยสะดวกนิดนึงครับพอดีผมอยู่หอคนเดียวนะครับแล้วหอเขาไม่ค่อยให้ทำของคาวเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาปลาไปให้นานาเขาครับ อ่าน้าครับเอาปลาไหมครับพอดี ผมอยู่หอนะครับหอเขาไม่ให้ทำปลาครับ
โอ้โห
<laughs> พอดี
เราตกไปไป
ครับเอาเอาไหมครับพอดีผมอยู่หอคนเดียวครับเขาไม่ให้ทำอะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
ครับผม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระชังให้
ครับผมครับ
มันเข้าช้าครับวันนี้ปลา
ใช่ครับแล้วก็เหมือนมันระแวงด้วยครับวันนี้
เออ
เป็นยึกยึกยึกแล้วก็ปล่อยครับมันไม่ลากเท่าไหร่
ตกกันเพิ่มอีกวันหนึ่ง
<laughs> ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไอ้แบบป่าแบบไม่สมบูรณ์อยู่ทางไอ้ตามฝั่งนั้นเห็นหลายรอบ
อัน อ๋อแบบนี้ <laughs> อันนี้น่าจะปลาป่วยหรือเปล่าครับที่นอนนอนอยู่นี่
มันน่าจะป่วยครับ
อืมครับ
ว่าปลาฝั่งนี้นะเอาอย่างใส่ให้ปากให้มันเดี๋ยวกินเลยนะ
มันก็ไม่เอาเลยครับแบบนี้
ครับมันไม่เอา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ รบกวนนะนะกดไลค์และกด Subscribe ช่อง LensFishing ด้วยนะครับขอบคุณครับ